บริษัท CIVILI GLOBAL FINTECH SHEWAN จำกัด เราเป็นบริษัท Start Up ด้านเทคโนโลยี Fintech ที่ตั้งใจนำความเจริญ ความก้าวหน้ามาสู่สังคมไทยและทั่วโลก โดยใช้ความรู้ ความสามารถทางด้าน Fintech ผนวกกับความรู้ความสามารถทางด้านการตลาดแบบ Network ทำให้เกิดโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่สะท้อน value ของ Network ของแต่ละคนออกมาเป็นมูลค่าทางธุรกิจ ทำให้เกิดการเชื่อมโยงและได้ประโยชน์ร่วมกันในด้านต่างๆ เพื่อสร้าง Ecosystem ของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายที่ได้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนทุกฝ่าย ซึ่งเราเชื่อว่าด้วยเทคโนโลยี Fintech และการเชื่อมโยง network ของผู้คน จะนำไปต่อยอดได้กับธุรกิจอื่นๆ อีกมากมาย ทำให้เกิดประโยชน์และความเจริญสู่สังคมไทยและทั่วโลกต่อไป บริษัทมีวิสัยทัศน์ที่ตั้งใจจะสร้างความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีทางการเงินที่ทันสมัย และพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีการบริการแพลตฟอร์ม เพื่อสนองต่อความต้องการของลูกค้าอย่างกว้างขวาง อีกทั้งร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยได้เป็นพันธมิตรทางธุรกิจในการจัดจำหน่ายสินค้ามากขึ้น และสร้างรายได้อย่างมั่นคงยั่งยืน พร้อมขยายฐานธุรกิจสู่ลูกค้าในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และในระดับสากล พันธกิจหรือ mission ของบริษัท เราจะมุ่งมั่นพัฒนาและให้บริการด้านเทคโนโลยีทางการเงินที่ทันสมัย และก้าวทันยุคดิจิทัล ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ให้กับพันธมิตรทางธุรกิจและผู้บริโภค โดยให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย พร้อมการบริหารงานอย่างมืออาชีพและโปร่งใส เพื่อสร้างความมั่นคงก้าวหน้าขององค์กรและผู้คนอย่างยั่งยืน